สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กันในพื้นที่ของเขตอำเภอบางละมุงนะครับแต่ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็คือ บางละมุงฝั่งธนนะครับที่อยู่ในการรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางละมุงนั่นเองนะครับและท่านที่ผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นป่าชายเลนนะครับที่อยู่ในปากอ่าวของบางละมุงนี่เองนะครับเรียกปากคลองบางละมุงและอาชีพที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งอาชีพนะฮะของการเลี้ยงปลานะฮะการเลี้ยงปลาก็คือเขามีการรวมกลุ่มกันการเลี้ยงปลากันอยู่ที่นี่นะก็เรียกว่าปลากระพงนั่นเองนะครับเขาก็ใช้ วิถีชีวิตตามธรรมชาตินะฮะแหล่งน้ำที่ เอื้ออำนวยจากธรรมชาตินะฮะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ในส่วนของเป็นพื้นที่สาธารณะที่ชาวบ้านที่นี่รวมกลุ่มแล้วก็เลี้ยงปลากันขึ้นนะครับเอาละครับท่านผู้ชมนะครับเรื่องราวของปลากระพงนะฮะของชุมชนฝั่งธนบางละมุงเป็นที่มาที่ไปอย่างไรนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับท่านสทที่ดูแลรับผิดชอบนะฮะในเรื่องของกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระพงนั่นเองครับ ครับอย่างที่บอกนะครับว่าพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางละมุงนะฮะก็ถือว่ามีพื้นที่นะครับประมาณ 6.8 ตารางกิโลเมตรนะฮะแล้วประชากรที่นี่นะฮะส่วนใหญ่ก็นะทำอาชีพนะฮะประมงซะส่วนใหญ่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะท่านผู้ชมนะครับผู้ที่ดูแลในเรื่องของฟาร์มปลากระพงนะฮะหรือบ่อปลากระพงเนี่ยนะวันนี้ผมอยู่กับท่านสทจรุงศักดิ์มุ่งหาดีครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม
สวัสดีครับ
หลายคนก็คงจะถ้าในคนในพื้นที่เองเนี่ยถ้าเรียกคน จะลุงศักดิ์เนี่ยเขาจะไม่เรียกกันนะครับท่านผู้ชมเขาจะเรียกกันท่านสทเมานะครับสทเมาแต่ไม่ได้เมาตามชื่อนะครับนะอันนี้คือชื่อที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็เรียกกัน ก็ตรงนี้ถือว่าผมได้มาเห็นแล้วก็คือพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่ที่จะเป็นป่าชายเลนที่อยู่ในปากคลองบางละมุงนี่ ยังไงฮะแต่เรา ต้องถามสทหน่อยว่าพื้นที่ทำไมคนที่นี่ส่วนใหญ่จะทำอาชีพประมง
ครับพื้นที่ ชาวบ้านของเราเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ก็มีอาชีพเนี่ยประมงจับปลาน้ำตื้นเนี่ย ก็ ทำกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็ยันมาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนี่แหละ ก็
ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าเราได้อยู่ติดพื้นที่ชายทะเล ก็อาชีพประมงนี่ก็คือเป็นหลัก
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วยังไงที่มาที่ไปที่มันมาเกิดขึ้น ในชุมชนของสทเมาที่เกิดขึ้นเป็นการเลี้ยงปลากระพงมันริเริ่ม มันมีอะไรที่มันจูงใจที่ให้คนในชุมชนหันมาเลี้ยงปลากระพงตรงนี้ครับ
อ๋อส่วนหนึ่งก็ต้อง เป็น โชคดีของชาวหมู่สิงห์เราเนี่ยมันเป็นที่สาธารณะเยอะ ก็เลยเนี่ยอีกอย่างทำเลเราก็อยู่เป็นติดป่าชายเลน
ครับ
ก็เลยเคยรวมตัวกันอะทำเป็นบ่อเลี้ยงปูทะเล ก็ไม่ได้ ผลเท่าไหร่ ไม่ผลดีเท่าไหร่ก็เลยหันมาเลี้ยงปลากระพง
หันปลากระพง
ครับอันนี้ก็ชุดที่สองแล้วก็คือว่าก็น่าจะมีแนวโน้มไปทางที่ดีอ่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการรุ่นสองนี่ก็คือถ้ารุ่นแรก
ก็ดี
ไม่ดีรุ่นสองก็คงไม่เกิดขึ้น
ใช่
<laughs> นี่รุ่นแรกดีรุ่นสองก็ตามมาก็แนวโน้มก็ต้องมีรุ่นต่อๆไปว่างั้นเถอะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ เป็นปากน้ำเรียกว่าปากน้ำ
คลองบางละมุง
ที่ คลองบางละมุงที่จะไหลลงสู่ทะเลและเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเขาก็ น้ำทะเลก็จะปนมาเป็นน้ำกร่อยอ๋อก็เลี้ยงปลาอย่างนี้ได้
ได้ฮะได้
เขาไม่ตายเนาะ
ไม่ตายฮะปลาอย่างนี้เขา เพราะปลาอย่างนี้คือว่ามีทั้งปลากระพงน้ำจืดกับน้ำกร่อย
อ๋อ
เขาก็จะเวลาเนี่ยเขาจะเอาลูกปลามาให้เราเนี่ยเขาจะเอาน้ำในบ่อเนี่ย
เอาไป
ไปเทสดูค่าความเค็ม
อ๋อ
น้ำเท่าไหร่เขาจะปรับอุณหภูมิว่าปรับไอ้ลูกปลามาให้เรา
ว่าจะต้องเลี้ยงขนาดไหนว่าปลาเขาต้องปรับตั้งแต่เริ่มเกิดมาแล้ว
เริ่มมาเลยฮะ
เริ่มตั้งแต่อนุบาลมา
ใช่
พร้อมที่จะลงบ่อธรรมชาติ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าชาวชุมชน บางละมุงฝั่งธนนะครับถือว่าได้เปรียบนะอย่างที่ท่านสทบอกว่าหนึ่งนะฮะเขามีพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นป่าชายเลนที่เกิด ขึ้นแบบธรรมชาตินะฮะและคนที่นี่เองนะครับก็ยึดอาชีพนะฮะในการทำประมงมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะฮะ ปัจจุบันนี้นะครับก็เหลืออาชีพประมงประมาณสัก 50% อย่างที่ท่านสทบอกนะเอาละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะว่าปลาขนาดที่สทเลี้ยงไว้นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น2เนี่ยตอนนี้มีการจับกันขึ้นแล้วนะฮะและไปจำหน่ายที่ไหนขนาดตัวขนาดไหนความสมบูรณ์ของปลาที่นี่อย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชม ครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มประมงเองนะครับของ ท่านสทเมานะครับมีการจับปลาก่อนหน้านี้ก็จับไปแล้ว
จับไปแล้วครับจับไปประมาณสัก700-800
จับ
โลแล้ว
อ๋อ700-800 โลแล้วนะครับ
ครับตอนนี้
ก็ทยอยจับแบบนี้อยู่เรื่อยๆ
ก็แล้วแต่มีออเดอร์มาแล้วก็จับ มีออเดอร์มา40 โล50 โลแล้วก็ถึงจะจับทีหนึ่ง
ก็ถือว่ามันจับไม่ยาก
จับไม่ยากจับไม่ยาก
ไม่ชับไม่ยากนะเพราะว่าพอออเดอร์มาทีเราก็สั่งทีนึงเอ๊ะไซส์ขนาดนี้มันเลี้ยงกี่เดือนครับท่านสท
ไซส์นี้ประมาณ 7-8 ขีดก็อยู่ประมาณไม่เกิน4 เดือนครับ
มันเกิน4 เดือน
3 เดือนถึง4 เดือน
ลงมาเท่าไหร่ฮะในบ่อนี้เริ่ม
ลงไว้ที่แรกประมาณ 2,500 ตัว
2,500 ตัวแล้วกะว่าหมดรุ่นนี้แล้วจะขยายเพิ่มยังไงมีแนวโน้มไงบ้าง
ก็ตอนนี้เรา คิดคุยกันในกลุ่มว่าเราจะทำกระชังอนุบาลไว้ก่อนประมาณ2 เดือนเราจะปล่อยสู่บ่อดินอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราก็จะเอาชุดใหม่มา
อ๋อ
เลี้ยงใส่กระชังไว้ มันจะได้ทันกันไม่งั้นเราไม่พอทันตลาดนะ
อ๋อก็ถือว่า ความต้องการของตลาดเนี่ยเยอะพอสมควร
เยอะ เยอะมากเลยเพราะว่าเขตในพื้นที่เราเนี่ยร้านอาหารเยอะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องจับนะฮะเพื่อ จำหน่ายให้กับลูกค้านะครับนะฮะก็ก่อนหน้านี้จับไปแล้ว 700-800 โลนะฮะก็เหลือประมาณตันหนึ่งได้ไหมฮะ
ก็คิดว่าน่าจะได้ฮะน่าจะได้น่าจะได้
น่าจะได้ตันหนึ่งนะครับ
พอแล้วสี่ตัวละ
นะครับท่านผู้ชมนะฮะนี่นะครับนี่ก็คือปลากระพงนะที่ทางกลุ่มได้เลี้ยงไว้นะจะเห็นได้ว่ามีความสมบูรณ์และตัวขนาดไซส์เนี่ยก็ไล่เลี่ยใกล้เคียงกันทีเดียว ครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าการที่อยู่กับธรรมชาตินะฮะบางครั้งนะฮะธรรมชาติก็เป็นผู้ทำลายแต่บางครั้งนะฮะธรรมชาติก็เป็นผู้ให้เหมือนกันนะอย่างชุมชนบางละมุงแห่งนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าที่มีพื้นที่สาธารณะและก็เป็นพื้นที่ที่นะครับสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ก็ต้องถามท่านสทเมานะฮะว่า การเลี้ยงปลาหรือการทำอะไรต่างๆ ที่ว่าการทำในกลุ่มทำมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปูก็ดีปลาที่กำลังเริ่มขึ้นมา2รุ่นแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการต้นทุนตัวนี้เรารวมกลุ่มกันมีกี่คนอยู่ยังไงบ้าง
ตอนนี้เรารวมกลุ่ม เริ่มแรกก็มีประมาณ10กว่าคนตอนนี้สมาชิกทั้งหมดเนี่ยประมาณ20กว่าคนแล้วครับ
แล้วเรามีการบริหารจัดการยังไงเราระดมทุนกันยังไงจากการเพราะว่าการที่จะเลี้ยงอะไรสักอย่างก็ต้องมีต้นทุนเรื่องของอาหารในเรื่องของพันธุ์ปลาอะไรต่างๆ
ครับสำหรับพันธุ์ปลานะครับเราซื้อจากทางแสมดำ เราจะสั่งพันธุ์ปลาเข้ามาส่งถึงบ่อเลย
อืม
ตัวหนึ่งประมาณ6-7 บาท
ครับ
แล้วแต่หน้าแล้วแต่ไซส์
ครับ
แต่เราคือว่าเอาปลาที่แข็งแรงหน่อยคือว่าเรายอมซื้อปลาแพงหน่อย ส่วนอาหารนะครับก็แรกๆเราจะให้กินอาหารเม็ด
อืม อืม
เราเลี้ยงประมาณสัก2-3 อาทิตย์ ทีนี้เราจะปรับต้นทุน คือว่าเราจะไปหา เรามีกลุ่มประมงแล้วเราก็ไปขอเศษปลาของเขามาที่ติดอวนปูอวนปลาเนี่ย
อ๋อ
แต่เศษมาแล้วเราก็จะมาสับ สลับกับอาหารเม็ด
เอ๊ะอย่างนี้เราสมาชิกทุกคนจะต้องระดมทุนกันยังไงบ้าง
คือว่าไม่ต้องฮะตอนนี้คือว่าชุดแรกเนี่ยเรามีเงินซื้อลูกปลาแล้ว
อืม
พอชุดที่สองเนี่ยก็เราจะมีเงินปันผลให้บ้าง
อ๋อสมาชิกของเราเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็เขาบริหารจัดการกันยังไงเพราะว่า20กว่าคนเนี่ยต้องดูแลกันยังไงครับ
ก็สลับกันนะคือว่าวันไหนใครว่างก็มาช่วยเป็นหูเป็นตามาดูมาให้อาหารผัดสลับเปลี่ยนกัน
อ๋อก็คือเรียกว่าการที่เรารวมกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเราไม่ได้ว่าต้องเหนื่อยเราอยู่กันทั้งวันต้อง20คนต้องมารวมกันนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะคือว่า
ใครมีอาชีพอะไรก็ไป
ใช่
นะฮะมีเวลาก็แวะเวียนเข้ามา
ครับผม
ก็แค่นี้เองไม่ได้ยากเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับหลายๆคนว่าโอ้ยรวมกลุ่มขนาดนี้บ่อเล็กขนาดนี้ต้องเวียนกันทำอะไรอย่างนี้แล้วอย่างกลุ่มเองเนี่ยนะครับขอถามนี้นะครับครับน้าผู้ชายครับแล้ว เรื่องของ ตรงนี้แล้วอยู่กันอย่างเงี้ย อะไรการเลี้ยงอะไรต่างๆมันต้องมีลักเล็กขโมยน้อยอะไรมันมีไหมฮะหรือในชุมชนเรา
ไม่มีอะไม่มีแถวแถวชุมชนเรามันไม่มีฮะ เขาก็อยู่กันดีอะต่างคนต่างช่วยกันดูแลเรื่องลักขโมยไม่มี
เป็นไงฮะเรามีธรรมชาติเป็นของเราเองเรามี
ถ้าไหว้วานก็ได้
วัตถุดิบมีวัตถุของเราเองเนี่ยเรารู้สึกไงฮะตรงนี้
ก็ชาวบ้านทุกคนก็ดีใจด้วยอะเพราะว่าเขา ได้มีตรงนี้ได้มีงานมีอะไรทำตรงนี้ก็มีรายได้พวกการปันผลตรงนี้ไปก็ดีใจด้วย เขาก็มีเวลาว่างเขาก็เข้ามาดูแลพวกนี้
เอ๊ะอนาคตตรงนี้ท่านสทมีแนวโน้มมองภาพรวมยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้นะฮะที่มองไว้แล้วตอนเนี้ยเรามี อุทยานพระเจ้าตาก
ครับ
เราก็เลยเป็นผลพลอยได้ คนมาไหว้พระเจ้าตากเนี่ยก็มาดูหรือจะมาอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับบ่อปลากระพงว่าเลี้ยงยังไงให้เป็น
อืม
ให้ไว้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยไว้ได้ดู
แต่ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับการที่เลี้ยงปลาเนี่ยฮะหลายๆคนที่มีความรู้เขาบอกว่าการเลี้ยงปลากระพงเนี่ยมันสามารถเลี้ยงได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะฮะแต่ผมเองนะครับผมก็เห็นเลี้ยงแต่ในน้ำเค็มแต่น้ำจืดผมไม่เคยเห็นแต่อันเนี้ยเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันว่าเอ๊ะปลากระพงเขาก็อยู่บ่อแบบ น้ำกร่อยน้ำแบบน้ำจืดก็เลี้ยงได้นะน้ำเค็มก็เลี้ยงได้ก็เป็นปลาที่ถือว่าเขาทนได้ปรับสภาพน้ำปรับตัวเขาได้ดีว่างี้เถอะ
ใช่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งนะครับอาชีพนะของชาวบ้านชาวบางละมุงฝั่งธนนะฮะโดยแกนนำของท่านสทจรุงศักดิ์นะฮะมุ่งหาดีท่านสทเมาของเรานี่เองนะครับมาถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงปลากระพงการรวมกลุ่มกันนะครับก็ถือเป็น ชีวิตชุมชนที่อบอุ่นเลยทีเดียวนะครับก็เป็นชุมชนที่น่าจะเป็นตัวอย่างได้อย่างดีเพราะว่าเอาหลัก การศึกษาในระบบของธรรมชาติแล้วก็ความรู้ตัวเองก็ไม่ได้มีคือทดลองมาตลอดใช่ไหมฮะนะ
ใช่ครับ
ก็พัฒนาในกลุ่มของเราเองตอนนี้ก็มาหันเลี้ยงปลากระพงรุ่นที่2กำลังผ่านไปอนาคตรุ่น3รุ่น4ในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือเยาวชนในพื้นที่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้าน ท่าน สมาชิกนะที่ในกลุ่มของ บางละมุงฝั่งธนนะขอบคุณท่านสทจรุงศักดิ์นะครับสทมาของเรานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการย่ำเท้านะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับเรื่องราวดีๆในเรื่องของปลากระพงนั่นเองนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดอาชีพอะไรนั้นนะคอยติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ